เอาละครับผมก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่องของ Cakexi กันอีกเช่นเคยนะครับก็ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่คอยแนะนำการทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับให้กับผมนะครับซึ่งอาจจะแนะนำในคอมเมนต์บางคลิปนะครับทุกคลิปเลยนะครับว่าให้ผมทำคลิปแบบนั้นหน่อยให้ผมทำคลิป อี พี แบบนี้เพิ่มหน่อยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่ช่วยเป็นเขาเรียกว่าไอเดียให้กับผมนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมได้ไปอ่านเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกว่าพี่ครับปลอมตัวเป็น RUOK หน่อยแล้วไปปักธงนะครับผมอ่าก็ผมว่ามองว่าเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจคอนเทนต์หนึ่งนะครับผมก็ผมอ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับแล้วก็อ่าใครที่แบบมีกดคนกดไลค์เยอะคนดันเยอะนะครับผมก็จะนำคอนเทนต์นั้นหรือว่าอ่าคอนเทนต์ที่เคยทำไปแล้วแต่เป็น อี พี ที่สองมาทำอีกนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นต้องปลอมตัวปลอมชื่อก่อนนะเป็น RUOK ผมมีพี่บิกิเป็นเพื่อนนะแล้วก็พี่บิกิน่าจะมี RUOK เป็นหัวแคนนะครับผมนี่ RUOK หก เอ็ม นะครับผมแล้วก็ เป็นสัญลักษณ์พิเศษนะก็เดี๋ยวเราจะปลอมชื่อนี้นะครับผมให้มันเนียนที่สุดนะครับผมไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแล้วก็จะแต่งตัวเป็นทรงไฮไลท์นะครับผมไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นะครับแต่จะเป็นตอนเช้านะครับผมตอนเช้าเนี่ยเด็กๆน่าจะ เอฟ ซี RUOK เยอะนะครับผมก็เลยขอเป็นตอนเช้าก็แล้วกันนะถ้าดึกๆเนี่ยอาจจะไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ขอเอาตอนเช้าดีกว่านะก็เดี๋ยวขอปลอมชื่อก่อนนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเว็บเติมเกม ยี่สิบสี่ Store นะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มาเติมเกมนะครับเราจะมาสุ่มรางวัลหรือสุ่มเพชรนั่นเองนะครับที่ผมมาแนะนำเว็บนี้ให้กับทุกคนนะครับเพราะว่าเว็บนี้นะครับได้จดใบพาณิชย์ได้ถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเมื่อเราเข้ามาในเว็บแล้วเราสามารถล็อกอินโดย Facebook ก็ได้นะครับผมเมื่อเรากดปั๊บก็จะเด้งมาหน้านี้ทันทีเลยนะครับผมต่อมานะครับผมให้เรากดมาที่คำว่าเติมเงินนะครับแล้วก็เลือกอันที่สองนะครับแจ้ง ไอ ดี Wallet นะครับผมก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับเราก็เติมอ่าโอน wallet นะครับให้กับเบอร์นี้นะครับแล้วก็เอาเลขอ้างอิงมากรอกไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็เติมไปห้าสิบเครดิตนะครับก็กดมาที่สุ่มของรางวัลนะครับจะมีกิจกรรมให้เล่นสามเกมนะครับผมก็มีจะมี Lucky Spin โยกสล็อตนะครับส่วนผมจะเล่นเป็นโยกสล็อตแบบสามอันนะครับผมก็น่าจะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สุ่มทีละครั้งเนี่ยจะสุ่มทีละสิบเครดิตนะครับผมโอกาสที่จะได้ก็จะมีสามเท่าเลยนะครับผมเพราะว่าจะมีสามสล็อตให้เราเล่นนะครับผมแล้วก็แต่ละสล็อตนี่จะเป็นทั้งโทรศัพท์ทั้งเพชรแล้วก็ทั้งเป็นเครื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับผมเฮ้ยโอ้โหมาอันแรกก็ได้เพชร หนึ่งพันหกร้อย เลยนะก็นี่นะครับผมโอเคสุ่มมาแค่ครั้งแรกก็ได้เลยนะฮะ ดีจัดๆเลยนะครับผมรอบต่อไปครับผม มาดูกันนะฮะ เฮ้ย โอ้โห ได้ หนึ่งพันหกร้อย เพชรอีกแล้วนะครับผม อ้าว ได้จริงเหรอเนี่ย โอ้โห สุ่มไปอีกเลยนะฮะ ผมวันนี้ผมเติมมาแค่ ห้าสิบ เครดิตเองนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห รอบนี้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เพชรนะครับผม อีกสองรอบนะครับ เหลืออีกสองรอบเท่านั้น ดูนะฮะ เราจะได้อะไรหรือเปล่า โอ้ รอบนี้ไม่ได้นะครับ เหลือรอบสุดท้ายนะครับทุกคน ไปฮะ รอบสุดท้ายขอ ขอสักพันเพชร ขอสักพันเพชร เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย ไม่น่าได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็รู้สึกว่าน่าจะได้มาประมาณ สามพัน กว่าเพชรนะครับทุกคน มาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใส่เลขนะครับผม แล้วก็วิธีการเติมเพชรเข้าเกมนะครับ เขาทำกันยังไง อันดับแรกนะครับ เราก็เข้ามาในเว็บเติมเกม Garena นะครับผมก็จะเลือกเป็นเกม Free Fire นะครับผม แล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook หรือว่า ไอ ดี เกมของเราก็ได้นะครับผม เมื่อเราล็อกอินนะครับผม หน้าตาก็จะเด้งมาประมาณนี้นะครับ ส่วนผมจะเลือกอันนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นช่องที่สองของเกมนะครับ เราก็จะเราสามารถก๊อปโค้ดตรงนี้นะครับผม อันนี้คือโค้ดที่ผมเติมเกมแล้วนะครับ ทุกคนอย่าเอาไปทำตามนะ อันนี้เป็นโค้ดที่ผมสุ่มได้นะครับ ผมเติมไปแล้ว มันเติมอีกไม่ได้นะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับผม นี่เห็นไหม ได้จริงนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วก็เหลือ หนึ่งพันหกร้อย อีกสองอันนะครับผม เดี๋ยวขอก๊อปวางให้เสร็จเลยก็แล้วกันนะฮะโอเคครับผม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมนะว่าผมจะได้เพชรเท่าไหร่ ได้เพชรจริงหรือเปล่านะครับผม มา นี่นะครับทุกคน เพชรผมก็เข้ามาแล้วนะครับ เป็น สามพันเก้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ บวกกับ อ่า ที่ผมมีอยู่ใน ไอ ดี อยู่แล้วนะครับ ผมก็ได้จริงนะครับผม สำหรับใครที่อยากสุ่มนะครับ ก็ลองไปสุ่มได้เลยนะครับ หรืออยากจะเติมเกมเว็บ ยี่สิบสี่ Store ก็สามารถไปเติมได้เลยนะครับ
<laughs> ฮ่าฮ่า เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ชื่อเป็น RUOK หก เอ็ม นะครับผมเรียบร้อยนะครับ หก เอ็ม น่าจะ เอ่อเขาคนติดตามหกล้านป่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ก็นะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคน กว่าจะตั้งชื่อได้คือชื่อซ้ำเยอะมากเลยนะครับ มีคนตั้งชื่อเหมือน RUOK เยอะมากเลยนะครับผมก็มาเดี๋ยวขอแต่งตัวเลยก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเอ่อผมจะแต่งเป็นตัวผู้หญิงนะครับ เอาตัวอะไรดี เอาตัวโมโคนะครับผม นี่นะครับทุกคนก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าแต่งเหมือนหรือเปล่า แต่ว่าชุดผมมีแค่นี้นะครับผม ก็เสื้อแรงนะครับ เสื้อแรงซีซั่นนี้ผมไม่ได้ขึ้นฮีโรอีกนะครับ ช่วงนั้นติด อาร์ โอ วี นะครับผมก็แต่ว่าก็ยังยังได้ล็อกอินอ่าเอาเสื้อแรงซีซั่นนี้อยู่นะ แต่ว่าเป็น rank Gold นะครับผม ก็โอเคนะ หวังว่ามันคงจะเนียนนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะหลอกใครได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองไปเกรียนคนดูนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวดูดูท่าก่อนผมเอาอะไรไปบ้าง มีวิดพื้นปักธงโอเคนะครับ ถือว่าถ้าใช้ได้อยู่นะครับผมไปะอู้ผิดผิดผิด มาทุกคนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเอ่อตอนเช้าวันนี้รอบนี้คนจะเยอะอยู่หรือเปล่านะฮะ โหไม่มีใครเข้ามาเลยหรือว่าผมเข้าเร็วเกินไปนี่นะผมมีดาบคาตานะด้วยนะครับผมเออก็หวังว่าจะเนียนอยู่นะครับผม นี่เข้ามาแล้วสองสามคนนะฮะ หกคนเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา มีคนมายังนะยังยังยังเดี๋ยวลองปักธงเลยดีกว่านะครับทุกคน เฮ้ยเขาไม่ย่อให้เราอะ เอาวิ่งมาแล้วทุกคนวิ่งมาแล้ว <laughs> วิ่งมาแล้ววิดพื้นวิดพื้นวิดพื้น นี่ <laughs> ทุกคนแบบไปยืนอยู่ไกลๆอ่ะยืนดูชื่อนะครับผมไปยืนอยู่ไกลๆดูชื่อเรานะฮะ เนี่ย อาร์ ยู เค หก เอ็ม เป็นไง ทุกคนคิดว่ามีคนรู้จักปะ มันต้องมีละนามันต้องมีคนทักมาละนา ไอ้งงงงยืนงงยืนงง นี่ เอ็ม พี ไปก่อน เฮ้ยแอคว่ะแอคว่ะมีคนมาแอคว่ะ นี่สกา พี่มะปางก็เปล่ามะปางไหนวะ ไม่ <laughs> รู้จัก นี่นี่นี่ สกาไงเพื่อนเท่เปล่า <laughs> ต้องวิดพื้นนะต้องวิดพื้นท่าไฮไลท์ นี่เป็นไง วิดพื้นวิดพื้น พี่มะปางชะ มะปางไหนวะ <laughs> มะปางไหนอะแฟนอายุโอเคเหรอไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ผมผมไม่รู้นะ <laughs> อ่ะลองดูลองดู ลองพิมพ์ดูนะฮะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า <laughs> มาฟันมาฟัน <laughs> ขำขำมีคนขำ เอ๊ะปักอีก มีพื้นมีพื้น <laughs> อย่างปันเลยอะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนสนใจอะไร เอฟ ซี จ้า นี่ เอฟ ซี โอเคให้หัวใจเขานะครับถึงจะไม่ใช่ เอฟ ซี เราก็เถอะ <laughs> ปลอมตัวปลอมตัวเราปลอมตัวมา เฮ้ยมันเนียนเหรอทุกคนแต่ผมว่าแค่ตั้งชื่อ อาร์ ยู โอ เค แล้วก็แต่งตัวไฮไลท์ถึงจะไม่ใช่แรงแดงแต่มีปักธงผมว่ามันก็ก็ดูเนียนแล้วนะเอาจริง ทุกคนครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะเข้าห้องไปเลยแล้วก็ปักธงเลยนะครับผม ทุกคนมามามา ดูนะฮะเดี๋ยวปักธงเลยฮะ นี่ ปักธงเลย วิดพื้นวิดพื้นไปก่อนวิดพื้นไปก่อนนะมีคนวิ่งมาละ มีคนวิ่งมาละ ถ่ายแรงถ่ายแรงถ่ายแรง นี่เป็นไง มีพื้นมีพื้น <laughs> ให้หัวใจให้หัวใจ ถ่ายแรงถ่ายแรง นี่ถ่ายแรง เอ้ยเป็นไงให้หัวใจครับผมแต่ว่าเสื้อถ้าเสื้อแรงแดงมันจะโอเคมากกว่านี้เลยนะครับผมว่า อีให้หัวใจดูดิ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  <laughs> คนลุมล้อมคนลุมล้อม <laughs> นี่แอคแอค ไงเพื่อน ขอถ่ายรูปหน่อย โอเคครับ ถ่ายแรงเฮ้ยอย่ามายืนบนหัวเราหัวเราศักดิ์สิทธิ์ นี่ นี่เป็นไงทุกคนคนมุงเลยว่ะทุกคนมีคนมาวิ่งมามุงเลยว่ะ เฮ้ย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 บินบินบิน จะโดนแบนไหมเนี่ย นี่ เป็นไง กลางอากาศ ปึ๊บ สวยหลาย มาทุกคนปักเลยละกัน นี่ มีพื้นมีพื้นรอมีพื้นรอคนเข้ามาแล้วนะครับ เฮ้ยเป็นไงสาววิ่งมาเลยอะ สาววิ่งมาเลยอะ <laughs> เทเป้าเราเทเป้า นี่แรงแกน <laughs> พี่พื้นพี่พื้น ยืนมุงอะยืนมุงอะไม่ค่อยมีคนพิมพ์อะช่วงเช้าเสียดายนะครับคนดังนี่ คนดังคนดัง มาด้วยกันแน่ๆเลยเด็กน้อยสองคนเนี้ย นี่ให้หัวใจเราด้วยนะทุกคน ไงเป็น RUOK ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย คนมุงอะทุกคน นี่เคมังกร แอคแป๊บ <laughs> คนดัง น้องพี่เป็นแค่คำเดียวหรือไงอ่ะคนดังอยู่นั่นแหละอ๋อผมไม่ใช่คนผมไม่เป็นคนดังนะผมผมเป็นคนจุดนะ พาม <laughs> นี่ก็พิมพ์กับเขาด้วยเหรอ ผู้สาวหัวแดง พี่ปักไว้ผมดูหน่อยนี่ปักแล้วปักแล้ว นี่เป็นไง เผาคนมุงนะฮะแต่เสียดายห้องไม่เยอะนะครับผมถ้ามีสักยี่สิบคนเนี่ยต้องเป็นตอนกลางคืนนะเดี๋ยวถ้าทุกคนอยากให้ผมทำตอนกลางคืนนะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์คลิปนี้ให้ดูด้วยนะครับผมนะ ว่าอยากให้ผมปลอมตัวเป็น RUOK ไปไปป่วนคนตอนกลางคืนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับกดไลค์เยอะๆเลยนะขอแค่ สามพัน ไลค์แค่ สามพัน ไลค์นะครับผมทุกคนกดให้ผมหน่อยนะครับ